ผาติกรรมสังฆทานของ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สังฆทานชุดละ สองพัน บาท เจ็ดชุด สังฆทานชุดละ หนึ่งพัน บาท เจ็ดชุด สังฆทานชุดละ ห้าร้อย บาท เจ็ดชุด สังฆทานชุดละ หนึ่งร้อย บาท แปดสิบเจ็ด ชุดนะ สาธุ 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 ญาติโยมที่ทำบุญกับทางวัดท่าซุงญาติโยมก็รับพรนะโยมนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะจะมีชตุ สัพเพปเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สพพิติโยวิวานชันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที คายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวาทันติอายุโนสุขัง ภาลัง ก็ขอให้ทุกท่านสมความปรารถนาทุกอย่าง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง การทำบุญในวันนี้ในครั้งนี้ก็เป็นไปเพื่อเข้าสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบันนะโยมนะ